เกตแททูเกตแททูนะครับช่วงนี้ ขอเชิญคุณณรงค์ มาพอดีเลยครับยกมาด้วยแล้วก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรทำการประมูลต่อนะครับเพราะว่ายังไงยังไงเราต้องช่วยช่วยกันมีหลายๆคนเอาไว้ครับฝึกเอาไว้กันหลายๆคนหน่อยนะครับมือมือเชิญมือหนึ่งต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์วิทย์ครับ ครับขอบคุณครับเจลุยเปิดและเจลุยให้ห้าร้อยบาทครับมีส้มกับข้าวสารมงคลนะครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับข้าวสารสี่ถุงครับพร้อมด้วยส้มนะครับเจลุยห้าร้อยบาทครับ เจลุยห้าร้อยบาท ท่านรองไพโรจน์ให้หกร้อยบาทครับขอบคุณครับท่านรองไพโรจน์ครับรองนายกเทศมนตรีเจลุยเจ็ดร้อยครับขอบคุณครับเจลุยนะครับเอาละครับตรงนี้ยังเหลือด้านหลังอีกเยอะนะครับสิ่งของ รองไพโรจน์ให้แปดร้อยบาทครับขอบคุณ แปดร้อยบาทครับสำหรับ เจ๊หงให้หนึ่งพัน หนึ่งพันบาทครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับหนึ่งพันบาทลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับหนึ่งพันบาทครับลอตเตอรี่หนึ่งใบนับหนึ่งนะครับลอตเตอรี่หนึ่งใบครับหนึ่งพันบาทเจ๊หงครับ